สวัสดีค่ะ Sale เอ็มพาชมรถโม่งน้อยนะคะ คันนี้เป็นโม่งน้อย หน้ายาวเครื่อง 2.8 177 แรงม้าค่ะ เข้าที่โกดังเรานะคะ รอบนี้ 4 คันค่ะ รถจดเป็นป้ายเขียวนะคะ รถเป็นปีตัวรถนะคะ ปี 19 จด 2021 คันนี้เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 92,552 กิโลเมตรค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ แบบ 6 สปีด ตีปิดแบบนี้นะคะ รถจดป้ายเขียวด้านหลังโล่งนะคะ ไปค่ะ ด้านหลังเหมาะสำหรับขนของได้เลยนะคะ เปิดท้ายและเปิดข้างนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ ไม่มีหน้าต่างนะคะ ลูกค้าสามารถไปเจาะ เพราะว่าลูกค้า Sale เอ็มซื้อไปแล้วนะคะ อย่างดังเนี้ยเป็นทึบแล้วก็เจาะแล้วเอากระจกใส่นะคะ ก็จะอเนกประสงค์ไปแบบทำแคมปิ้งได้เลย ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ติดลูกกรงแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สามารถเจาะที่ทำหน้าต่างได้นะคะ เพราะว่าก็เป็นทึบเหมือนกัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 92,000 ค่ะ อาจจะอย่างที่ว่านะคะ ต้องบิวอีกเยอะ คือรถน่ะเป็นสติกเกอร์ แต่เอาจริงต้องทำสีนะ ทำสีเพราะว่าพอเขาเป็นสีขาวอะค่ะ เป็นสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ แนะนำคือต้องทำสีรอบคัน รถเป็น2สีนะคะ ขาวแดง เครื่องดีเซล 2.8 ปีจดนะคะ คือตัวรถเนี่ย ปี 2019 แต่ว่าจดทะเบียนนะคะ วันจดทะเบียนจะเป็นปี 20 เดือนธันวาคมนี้นะคะ ยางค่ะ ของกู๊ดเยียร์สัปดาห์ที่ 26 ปี 2024 ค่ะ มาโดยส่วนของคันนี้นะคะ คันนี้จะเลขไมล์เพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ อยู่ที่ 103,205 กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของเบาะก็ต้องทำใหม่เพราะว่าเป็นเบาะผ้านะคะ ก็จะมีการชำรุด ต้องทำเพิ่มเติม แล้วก็ เหมือนกันนะคะ ที่เป็นทึบ เป็นรถขนของ ไปดูคันนี้นะคะ ช่วงนี้เซลเอ็มก็จะแวะเวียนมาที่สาขาบางนา ด้วยนะคะ เพราะว่ารถก็เข้าเยอะเหมือนกัน ยางคันนี้นะคะของ Goodyear เช่นเดียวกันสัปดาห์ที่ 51 ปี 2024 ค่ะ ยังพอใช้ได้อยู่นะคะยาง ก็เก็บงาน พอสมควรนะคะ ถ้าเราอยากได้สีเสมอกันเพราะว่ารถเขาก็จดลงเล่ม2สีเหมือนกันนะคะขาวแดงเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเซเอ็มลงราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อราคาได้แล้วเพราะว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะออกค่ะไม่เกินน่าจะวันพุธวันศุกร์นี้นะคะ อย่างคันนี้นะเซลเอ็มที่พาชมคันแรกเลขไมล์ 92,000 ก็กระจกเดิมนะคะ ป้ายภาษีหมดธันวา69ทั้ง2คันเลยค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมเซลเอ็มจะลงใต้โพสต์อีกครั้งนะคะอย่างเรื่องราคา แล้วก็รายละเอียดลูกค้าสามารถ add ไลน์กับเซลเอ็มได้ค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ